เป็นครัวของ Zee และ NuNew
โอ้
นี
สุดยอดมากเขาน่ารักดีนะครับหนิงครับเขาเรียกเฮียกับหนูอย่างนี้เราต้องบอกว่า
่ ใช่แล้ว เฮียกับหนูถ้างั้นเดี๋ยวรอบต่อไปเดี๋ยวหญิงเรียกเฮียนกว่าเฮียบ้างแล้วกัน
ไม่ได้
อ่ะ
เรียกเฮียได้เด็กๆไปต้องเรียกว่ากงนะครับแล้วผมก็เรียกกลับว่าม่า
โอ้โหเอาละ เอามา
คืออากงอาม่านั่นเอง
อ่ะ ก็เป็นคู่กันอย่างนี้ก็ได้
เป็นคู่กันแบบนี้ได้
ก็ได้เหมือนกันก็ได้เหมือนกัน
และนี่แหละก็คือครัวของ Makro HoReCa เอาปรบมือต้อนรับครัวของ
เย้
Makro HoReCa กันหน่อย
และอย่างที่เราบอกกันไปนะคะว่าเป็นคอนเซ็ปต์ของการจัดงานในครั้งนี้เลยก็คือเราจะไปคัดสรรวัตถุดิบคุณภาพที่มีอยู่ทั่วทุกมุมโลกซึ่งจริงๆตอนนี้เนี่ยเป็นจุดเด่นอ
ไม่ธรรมดา ครับ ถูกต้อง ใช่
ยู่กว่า 25 ประเทศ
เพราะจริงๆแล้วเป็น Food Destination ก็คือ Food กับ
ค่ะ
Destination มารวมกันนะครับเพราะฉะนั้นที่นี่ก็คือจุดหมายปลายทางที่หมายของนักชิมแล้วก็นักกินอาหารเมนูอร่อยจากทั่วโลกเล
รวมกัน เย้
ย
ซึ่งในวันนี้นะคะคุณซีและคุณนุนิวนะคะก็ได้เลือกเอาวัตถุดิบที่เอาจริงๆแล้วทานได้ง่ายและทำได้ง่ายและวัตถุดิบนี้นะคะหลายๆคนบอกว่าสามารถทำได้ง่ายแต่เขามีความพิเศษยังไงนั่นก็คือเรื่องของการเตรียมวัตถุดิบนั่นเอง
ครับ ถูกต้อง เพราะจริงๆแล้วแมคโครเนี่ยนะครับตลอด 34 ปีที่อยู่คู่กับสังคมไทยมาเนี่ยเราเป็นผู้นำในด้านของวัตถุดิบอาหารนะครับจากทั่วทุกมุมโลกคือไม่จำเป็นต้องไปอินเดียเลยนะครับเราก็สามารถมีวัตถุดิบจากอินเดียมาในงานนี้เช่นเดียวกันและที่แมคโครด้วยนะครับ
ใช่ ใช่แล้วนะคะแต่ในวันนี้เนี่ยแอบได้ยินว่าเป็นวัตถุดิบนะคะที่คัดสรรมาจากประเทศอเมริกา
โอ้โหแล้วก็รวมไปถึงนะครับวัตถุดิบบางส่วนเนี่ยก็มาจากออสเตรเลียนะครับไม่ธรรมดา
โอ้ แต่ทั้งหมดนี้หลายคนบอกเอาแล้วถ้าดูอยู่ตรงนี้อยากจะไปทำตามนี่ต้องไปอเมริกาต้องไปออสเตรเลียหรือเปล่า
ใช่ ไม่ต้องไปที่แมคโครนี่แหละ
ได้เลย
ได้เลยหรือว่าเดินในงานนี้ตลอด
นี่
4 วันรับรองได้เลยด้านซ้ายเห็นชัดไหมครับด้านซ้ายโบกไม้โบกมือกันหน่อย
เย
เอ้าด้านขวาบอกว่าตอนนี้กำลังซูมอยู่นะครับในการเปลี่ยนชุดของซีและนุนิวนะครับ
้ ใช่ตอนนี้นะคะเวทีเราอยู่ตรงนี้แต่ทุกคนหันไปทางนี้กันหมดเลย
ใช่ดีแล้วเพราะว่าถ้าเขาถ่ายเราเนี่ยเดี๋ยวเขาก็ลบทิ้งอยู่ดีนะครับใช่ไหมครับ
ไม่ได้หันมาตรงเวที อ๋อเราคะให้ถ่ายจริงรู้ดีแล้วดีแล้ว
ถ่ายด้านนู้นก่อนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเพื่อความสะดวกในการปฏิบัติภารกิจที่ครัว Makro HoReCa นะครับซีและนุนิวก็จะมีการเปลี่ยนชุดให้เหมาะสมกับการเนรมิตเมนูอร่อยไหนใครมั่นใจว่าจะได้เมนูเด็ดจาก
ค่ะ
ZeeNuNew ขอเสียงหน่อ
เย้
ย
และที่สำคัญเลยนะคะในงานครั้งนี้ค่ะถ้าได้เห็นวิธีการทำเรียบร้อยถ้าใครอยากทำตามเนี่ยไปซื้อได้เลยรวมไปถึงนะคะว่าการแต่งกายต่างๆเพื่อให้เป็นเชฟอย่างแบบว่าเป็นมืออาชีพเลยผ้ากันเปื้อนตัวอุปกรณ์การใช้งานใช
ครับ ใช่แล้ว ถูกต้อง เชิญ่เชฟเต๋าอยากจะฝากอะไรบ้างสำหรับวัตถุดิบต่างๆในแมคโครแล้วก็ในงาน
นะคะเชิญเลยค่ะ
Makro HoReCa นะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ อยากฝากอะค่ะว่าสามารถซื้อสินค้า มีคุณภาพนะคะ ได้ไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์หรือผักต่างๆค่ะเราคัดสรรสินค้ามาอย่างดี
อืม
โดยที่นำจากทั่วทุกมุมโลกอะนะคะเอามาให้กับลูกค้าที่จะเข้ามาใช้บริการของเราค่ะยังไงก็ฝากแมคโครด้วยค่ะ
ค่ะ นี่ รวมไปถึงนี่ค่ะทางเบเกอรี่ของเรา
ครับ
ใช่ค่ะของเบเกอรี่ด้วยนะคะ
ด้วย
แล้วก็วันนี้ที่เข้ามาค่ะ ก็ตรงบูธตรงฮ6เองนะคะเบเกอรี่เองเราก็เปิดคาเฟ่อยู่อาจจะต้องแบบแวะไปชิมไปช็อปตรงนั้นได้นะคะเราก็มีเบอร์เกอร์มันฝรั่งขายอยู่ตรงนั้นด้วยค่ะเผื่อใครอยากจะรู้ว่าเบอร์เกอร์มันฝรั่งเรานุ่มขนาดไหนก็เชิญไปชิมได้ที่บูธตรงหน้าฮ6ค่ะ
อืม
แล้วตกลงส่งให้ที่แจกไหมอ่ะเดี๋ยวกลับ
นี่
แจกให้ได้ค่ะ
เด็ เอ้
แจกให้ได้ไหนใครอยากได้บ้างยกมือหน่อยเบอร์เกอร์ใครอยากได้โอ้โห
ย โอ้ ทำยังไงดีล่ะ
งานนี้ทำยังไงดีล่ะ
เราจะต้องมาปฏิบัติภารกิจกันหน่อยไหมคะ
เพราะว่าอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเบอร์เกอร์ที่ใกล้ชิดซีและดูดิวมากนะครับมีการออกแบบประกบซิกแพคไปเรียบร้อยนะครับใช่ไหมครับเราแจกเลยดีกว่าแจกดีกว่านะครับเชฟ
ทั้งคู่จัดมาแล้ว
แจกได้เลยค่ะ
เต๋า กติกาก็ง่ายดายมากนะครับเริ่มจากแพ็คแรกก่อนนะครับ
กลัวคำว่าง่ายของพี่อนงมาก
ง่ายจริงแพ็คแรกเนี่ยแจกให้สำหรับคนที่มีป้ายไฟของซีและนุนิวคนแรกที่ขึ้นมาถึงเวทีเอามาเลยคนแรกมาเลยคนแรก
คนแรกคนแรก เออ
เชิญเชฟเต๋าแจกเลยนะครับคนแรกมาอุ้ยตกเอาไงหลังตกลงไปแล้วนะครับเชิญครับ
โอ้โห
ป้ายไฟนะครับ
ไม่ตั้งตัวเลย
โอ้โห
แต่ว่ามั่นใจว่าในมือนั้นมีป้ายไฟให้กำลังใจอยู่แล้วเป็นป้ายไฟให้กำลังใจใครคะ
มั่นใจมาก ใช่แล้ว สี่
สี่ค่ะพี่สี่
เอาปรบมือหน่อยผู้โชคดีของเรา
อ้าวเขา
อีกหนึ่งแพ็คคนนี้ง่ายดายกว่านะครับ
ง่ายกว่าอีกแล้ว
ง่ายกว่านอกจากป้ายไฟแล้วเนี่ยนะครับใครที่มีป้ายกระดาษบ้างครับสำหรับการเชียร์ซีและนุนิวมีไหมครับเป็นแผ่นกระดาษเอามาเลยครับหนึ่งท่าน อันนี้ก็ถือว่าเป็นกระดาษได้นะเป็นพัดนะ
ได้ไหมได้ไหม
ได้เลยนะครับเชิญเลยนะครับ
ได้
รับรางวัลไปเลย
เอาละค่ะ
เบอร์เกอร์สุดอร่อยจากแมคโครเอาปรบให้ผู้โชคดีของเราด้วยนะครับ
เย
ไม่ธรรม้ดานะครับ
ใช่แล้วนะคะแล้วก็อย่างที่เมื่อสักครู่เชฟเต๋าบอกเอาไว้นะคะว่าสนใจสินค้าวัตถุดิบคุณภาพต่างๆตอนนี้ในงานของเรามีจำหน่ายทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ค่ะมีจำหน่ายค่ะ แล้วก็นอกจากนี้ก็คือถ้าหลังจบงานก็สามารถซื้อได้ที่แมคโครทุกสาขา
ใช่แล้วพร้อมจำหน่ายแล้วขอเสียงปรบมือให้กับเชฟเต๋าอีกครั้งหนึ่งค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับและช่วงท้ายนี้นะครับแมคโครก็มีของที่ระลึกมอบให้กับศิลปินของเรามือต้อนรับซีและนุนิวด้วยนะครับ เชิญเลยนะครับโดยโอกาสนี้นะครับผมขอเชิญผู้บริหารนะครับเรียนเชิญคุณณัฐินีปลอดทองผู้จัดการอาวุโส Makro HoReCa อะคาเดมี่ให้เกียรติเป็นผู้มอบของที่ระลึกนะครับพร้อมกันนี้ขอเรียนเชิญคุณสันสนีของสิริวัฒนกุล Senior Director Sales and Operation นะครับให้เกียรติมอบของที่ระลึกนะครับพวกเราขอเสียงดังๆให้กับซีและนุนิวหน่อย อันนี้เป็นเมลอนแสนอร่อยนะครับให้กับทั้งสองท่านรับรองโดนใจแน่นอนทั้งซีและนุนิวบอกว่าได้ของอร่อยมากอ้าวแฟนๆของนุนิวขอเสียงหน่อย สุดยอดมากนุนิวเพิ่งไปไหนเดี๋ยวถ่ายภาพร่วมกับเฮียเขาหน่อยด้วยนะครับตอนนี้เอาแฟนๆของซีขอเสียงหน่อย โอ้โหสุดยอดมากและตอนนี้ขอเชิญนะครับซีและนุนิวตรงกลางเวทีเลยนะครับผู้บริหารของเราขนาบข้างได้นะครับตอนนี้นี่ก็เป็นกิจกรรมพิเศษนะครับในงาน Makro HoReCa ครั้งที่ 16 นะครับเป็นไงครับพวกเราแฟนๆฟินไหมถ้าฟินขอเสียงดังๆหน่อย
เย้
ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับผู้บริหารของเรานะครับ และนี่ก็คือศิลปินของเรานะครับที่วันนี้ได้มามอบความสนุกสนานให้อย่าลืมติดตามผลงานของซีและนุนิวด้วยนะครับ
ใช่แล้วนะคะ แล้วก็ครั้งหน้าค่ะทางแมคโครของเราจัดกิจกรรมอีกเมื่อไหร่ เราก็จะได้เจอกับความน่ารักของทั้งคู่อีกเช่นเคย ขอเสียงกรี๊ดและปรบมือดังๆให้กับ ZeeNuNew อีกครั้งหนึ่งค่ะ
และเดี๋ยวขออีกหนึ่งภาพเราจะเซลฟี่ย้อนไปหาแฟนๆขอเชิญช่างภาพด้านบนเวทีนะครับเอาแฟนๆป้ายไฟพร้อมมาโบกไม้โบกมือกันหน่อยพร้อมป้ายไฟ
โบกไม้โบกมือ
ตอนนี้ซีและนุนิวครับขออนุญาตกับหลังหันนะครับ
กับหลังหันนะคะ
เพื่อเซลฟี่ร่วมกันไม่ธรรมดาเลยอะ
ค่ะ
อดใจไม่ไหวเลยเดี๋ยวเราต้องเซลฟี่กันบ้างนะเซลฟี่ซ้อนเซลฟี่นะครับ
พร้อมไหมคะ
ตอนนี้แฟนๆโบกไม้โบกมือชูป้ายไฟหน่อย
คนโบกไม้โบกมือขึ้นมา
โบกไม้โบกมือนะครับชูป้ายไฟคนไหนอยู่ด้านหลังลุกขึ้นยืนได้นะครับ
หนึ่ง ลุกขึ้นยืนได้นะคะโบกไม้โบกมือขึ้นมา mini heart หัวใจ
ใช่
มาได้เลย1 2 3เย
ก้ล้องของเราเก็บเสียงด้วยขอเสียงหน่อย1 2 3ภาพสุดท้าย1 2 3ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณซีและนุนิวด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
โอเค
เจอกันใหม่โอกาสหน้าเอาปรบมือให้กับศิลปินของเราซีและนุนิว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับวันพรุ่งนี้แล้วติดตามผลงานของทั้งสองได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ และอย่าลืมนะคะว่าการจัดงานการจัดกิจกรรมครั้งต่อไปนะคะเดี๋ยวเราก็จะได้เจอกับซีและนุนิวอีกแน่นอนเพราะว่าครั้งนี้การตอบรับจากแฟนๆอบอุ่นจริงๆนะคะ
ใช่แล้วครับ
ตอนนี้ส่งท้ายให้ ZeeNuNew อีกครั้งหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวก็จะมีกิจกรรมบนเวทีนะครับจากพันธมิตรทางธุรกิจของเราแล้วก็วันนี้ยังมี4EVE ตอนช่วงเย็นด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะในเวลาโดยประมาณนะคะ 17 นาฬิกานั่นเองค่ะตอนนี้ยังมีเวลาสำหรับใครที่ยังไม่ได้ทานอาหารกลางวันบางคนบอกว่าเรียกว่าที่ท้องรอตั้งแต่กลางวันแล้วตอนนี้นะคะที่โซนอาหารหรือว่าสตรีทฟู้ดของเรานะคะมีอาหารอร่อยๆเยอะเลยค่ะรวมไปถึงสินค้าประจำชุมชนมาจัดจำหน่ายกันด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับช่วงนี้เราสองคนขออนุญาตขอตัวไปเขินก่อนนะครับ
คนเกิดจริง
เขินมากเลยจริงเห็นแววตาของคู่แล้วนะครับขอบคุณสำหรับแฟนคลับทุกท่านด้วยนะครับมาพบกันกับกิจกรรมบนเวทีในช่วงต่อไปวันนี้เราสองคนผมเป็นน้องและคุณหญิงลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปแล้วเหรอ